ดูถือบ่อยนะครับถือบ่อยที่สุด สำหรับ
ถือแทบทุกงวดครับถูกแทบทุกทุกงวด
<laughs> ครับโดยเลขนี่บ่ได้มาจากไสมีแต่ความฝันล้วนๆแล้วก็บ่ได้ซื้อหลายตัวเนาะก็ถืออยู่ตลอด
ความฝัน ครับ แค่นี้ละ
ครับ
ได้เลขแค่นี้
ครับ ครับก็ขอบคุณลุงพลนะครับสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะครับ ขอบคุณ
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับตามที่ เรียกร้องมาเยอะเลยนะครับ ในคลิปก่อนนี้แอด เล่าความฝันของลุงพล คนบุรีรัมย์ให้ฟังนะครับก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็ให้ตามตัวเลขนะครับซึ่งลุงพลค้างไว้ที่ว่าฝันเห็นบ้านที่เกี่ยวข้องนะครับอยากรู้บ้านเลขที่นะครับวันนี้แอดมาตามหัวค่ำสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไปตามลุงพลที่บ้านไม่เจอนะครับก็สอบถามว่า มานอนเฝ้าข้าวอยู่นะครับก็เลยตามมานะครับตัวเลขจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูลุงพลกันเลยนะครับเพราะว่าแกนอนเฝ้าข้าวอยู่ที่เดิมนี่แหละครับอยู่ที่เดิมข้าวยังไม่เสร็จนะครับก็เลยมาตามนะครับ ก็อยู่ที่จอมปลวกนี่แหละครับที่แกฝันนี่แหละเดี๋ยวยังไงวันนี้จะต้องได้ตัวเลข บ้านเลขที่ที่แกฝันเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเลขตัวอื่นเพิ่มขึ้นมายังไงไปดูกัน ครับกลับมาพ่อลุงพลพอดีนี่กลางเต็นท์นอนเฝ้าเขาอยู่นะครับเขาพระท่านได้แล้วเนาะ อัน เห็น เอฟ ซี แฟนช่องนะครับหลายๆท่านติดตามนะครับว่า ตัวเลขที่ฝันมือนั่นได้จังไดเนาะก็เลยตามลุงพลให้อีกครับมือนี้เห็นหน้าชัดๆหมวกบ่ได้ใส่สวัสดีอ่าสวัสดีครับพี่พล
สวัสดีครับ
ครับอันมือนั่นข้าง เอฟ ซี แฟนช่องไว้มือนั่นฝันไว้อย่างก็เขาเอาปืนมายิงฝันเกี่ยวกับบ้านบัดนี้
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นอยากหู้บ้านเลขที่นะครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเก้าร้อย
บ้านเลขที่เก้าร้อย
ครับ
โอ้บ้านเลขที่ เก้าร้อยออกบ่นอศูนย์ศูนย์
แต่ว่าใกล้เคียงเพิ่นนั่น
ของบ้าน
เลขบ้านเลขที่เพิ่นใกล้เคียงอะมัน
ครับอันนี้พี่พลคนฝันแม่นเนาะครับเราถือมาหลายงวดถือ
เก้าหก ถือหลายแล้วล่ะผมถือมาหลายแล้ว
ถือย้อนความฝันนี่เนาะ
อืม
บัดนี้
พอพ้นปวกคนนี้ละเพิ่นให้อ่ะ
โอ้นี่เนาะพ้นปวกหมองมานอนเฝ้าเขาอยู่นี่
หมองนอนเฝ้าเขาเนี่ย
แต่ก่อนนั่นพี่กายนี่ก็มาฝันอยู่นี่
แมน
ก็ถือ
ถือสามสี่ร้อย
โอ้อันนี้เงินซื้อเนาะ
เงินซื้อแจกพี่น้องไปหมดเลยเงินซื้อ
เอาเอา <laughs> ถือเรียกแล้วใจดีพ่อม
เออแจกพี่น้องไปหมด
เอาสำหรับงวดนี้พี่พ้นมักตัวไหน
กับบ่
มักที่บ้านเลขที่นี่
กับบ่ทันนี่แน่นอนปานใดเนาะ
เดี๋ยว
ใกล้มือเลขออกเข้าไป
เนี่ยพันว่าอีกละ
จะค่อยสิฮู้แน่นอนแต่ว่าถ้า ถ้าถ้าถ้า
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าติ
เออมันกระโดนหลายมืออยู่เนาะสองมือสามมือเนาะ ถ้ามือ
อืม
เลขสิออกนั่น เป๊ะเลยตรงเตะแน่นอนเลย
เพิ่นสิซื้อทันบ่ล่ะถ้าถ้ามาถ่ายทำสมมุติว่ามาถ่ายวันที่หนึ่งจังสิลงคลิปไปย่านเพิ่นซื้อบ่ทันแต่ว่าทันบ่ทันก็แล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นเนาะก็คือเป็นเป็น
แมนเฮาก็ต้อง
อ่า
มาถามแต่เช้ากัน
เออเป็นโชควาสนาเดี๋ยวถ้าก็ซั่น วันที่หนึ่งเนาะมื้อหวยออกผมสิ
แมน
มาหาพี่พลอีกเทื่อนึงเฮ็ดคลิปให้กับ
แมน
เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตัวเลขที่ค้างไว้ก็คือบ้านเลขที่
แมนแต่ เก้าร้อย
ได้แล้วคือเก้าร้อยเนาะ
แมน
บ้านเลขที่เก้าบ้านเลขที่เก้าร้อย
เออบ้านเลขที่เราร้องมานั่น เก้าหก
โอ้เพิ่นมีบ้านสองหลังบ่
แมน
โอ้อีกหลังหนึ่งเก้าหกโอ้พอดีเลยเลขบนกับเลขล่าง
แมน
เก้าหกนี่ล่าง
แมน
เก้าร้อยนี่บนสามตัวเลย
บนบนสามตัวเลย
เก้าศูนย์ศูนย์
แมน
โอ้เอาเด้อพี่น้องเด้อคนฝันแม่น
เอาโลดพี่น้องแต่ว่า
เพิ่น บอกแล้ว
มันกับว่าทัดปันไหนพระแน่นอนใจปันไหนแต่ว่ายังยังเบิ้งแต่ว่าฮอด
ครับ ครับ
มือมันสิออกจะค่อยมาถามไหม จะค่อยสิฮู้
ย้ำมือเสาร์วันที่หนึ่งเนาะ
แมน
ครับจังใดกะ
ค่อยมาถามไหม
จังใดก็เป็นแนวทางเด้อครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการ
ว่าก็ว่า
ในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเราก็มั่นใจ
ก็ว่า ก็ว่ามันใจฝันดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ มือนั่นเราบ่ทันได้ไปเบิ่งบ้านเลขที่มื้อนี้ไปเบิ่งมาแล้วแอดมินมา
เบิ่งมาแล้วเบิ่งมาแล้ว
ไปหาอยู่บ้านบ่เห็นว่าแต่มันเขาแล้วแล้วยังบ่แล้วนะครับยังมาตากเขาอยู่นี่ครับเต้น
บ่ทันแล้ว นอนปอกเขาอยู่น่ะ
นอนเฝ้าเขาอยู่นี่คือเก่า
อยู่พ้นปวกนี่แหละน่ะ
อยู่ข้างพ้นปวกหม่องเก่านี่ละ
อืม
เดี๋ยวจังใดก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับวันที่หนึ่งนะครับรอวันที่หนึ่งตอนเช้า
รอวันที่หนึ่งเด้อ
แอดมินสิลงอ่าอีก
วันมือเลขที่ออกกันนะ
อีกคลิปหนึ่งนะครับว่าเราสิเปลี่ยนแปลงตัวเลขอ่าอาจสิฝันอีกเทื่อนึงเนาะเราว่าเนาะ
อาจจะเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลงกันจะคอยว่ากันไหม
อ๋อจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะโอ้ลมแห้งตอนเพราะว่าเรานอนเฝ้าเขาอยู่นี่เขายังบ่แล้วนะครับจังใดก็ เอฟ ซี แฟนช่องก็รอติดตามนะครับ ก็ขอย้ำนะว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับอ่า
ครับ
บ่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับครับท้ายนี้ลุงพลสิ อวยพรให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องจังใด
ให้ พี่น้องทุกทุกคนเสียมั่นใจไว้ในรถครับว่าต้องออกแน่นอน
โอ้ นี่ฟันธงตัวนี้
รับประกันคุณภาพได้
ครับ บบ
ขับรถเปลี่ยนแปลงดินี่
ครับก็อวยพรให้เพิ่นถือ
ถือทุกทุกคนเราไปผู้ใดนั่นโยกกระไดโชคดีทุกทุกคนไป
ขอให้ลำดำเรื่อยๆกันทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ร่ำรวยทุกทุกคน
ครับสำหรับมือนี้ก็ต้องขอบคุณลุงพลนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับเป็นผู้ฝันแม่นแล้วก็ถือหวย อ่า ดูถือบ่อยนะครับถือบ่อยที่สุด
ถือแทบทุกงวดครับถูกแทบทุกทุกงวด
สำหรับ <laughs> ครับโดยเลขนี่บ่ได้มาจากไสมีแต่ความฝันล้วนๆแล้วก็บ่ได้ซื้อหลายตัวเนาะก็ถืออยู่ตลอด
ความฝัน ครับ แค่นี้ละ
ครับ
ได้แค่นี้
ครับ ครับก็ขอบคุณลุงพลนะครับสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับไว้พอ
ครับสวัสดีครับ
กันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ